การเดินทางเป็นพันๆกิโลเมตร มักจะต้องเริ่มต้นจากขั้นตอนแรกเสมอ นั่นก็คือการตัดต่อหางเทรลเลอร์ ซึ่งนี่เป็นงานที่สำคัญที่พนักงานขับรถจะต้องทำให้ถูกต้องปลอดภัย เพราะถ้าคุณในฐานะพนักงานขับรถมืออาชีพ ตัดต่อหางเทรลเลอร์ไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงตามมา ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน ส่งผลต่อชีวิตและความปลอดภัยของตัวคุณ หรือผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆ ในวิดีทัศน์นี้เราจะแนะนำวิธีการตัดต่อหางเทรลเลอร์ที่ถูกต้องให้กับคุณ ขอให้คุณศึกษาทำความเข้าใจและปฏิบัติตามขั้นตอนแต่ละขั้นตอนอย่างเคร่งครัด เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนการต่อหัวลากเข้ากับหางเทรลเลอร์ค่ะ เมื่อคุณขับรถหัวลากเดินทางมาถึงลานจอด คุณต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าหางเทรลเลอร์ที่จะทำการต่อพ่วงเป็นหางเทรลเลอร์ที่ถูกต้องตามที่ได้รับมอบหมาย เมื่อตรวจยืนยันความถูกต้องของหางเทรลเลอร์แล้ว ให้คุณมองตรวจสอบพื้นที่ด้านหน้าหางเทรลเลอร์ว่ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่ ก่อนที่คุณจะขับรถถอยหลังไปที่หางเทรลเลอร์ ต้องมั่นใจนะคะว่ารถหัวลากเทรลเลอร์อยู่ในแนวระนาบเดียวกับหางเทรลเลอร์ และก่อนขับรถถอยหลังทุกครั้ง คุณจะต้องลดกระจกที่ประตูทั้งสองข้าง เปิดไฟฉุกเฉิน และบีบแตรให้สัญญาณเตือนรถคันอื่น หรือคนที่อาจอยู่ในพื้นที่ว่าคุณกำลังจะขับรถถอยหลัง เมื่อคุณขับรถหัวลากถอยหลังเข้าใกล้กับหางเทรลเลอร์ โดยมองผ่านกระจกด้านหลังของห้องคนขับ เพื่อมองแป้น fifth wheel ของรถหัวลากอยู่ใกล้กับขอบด้านหน้าของหางเทรลเลอร์ ให้คุณใส่เบรกมือและลงจากรถ โดยจำไว้เสมอนะคะว่า การขึ้นลงรถคุณจะต้องทำตามกฎ สาม จุดสัมผัส คือ สอง มือ หนึ่ง เท้า หรือ สอง เท้า หนึ่ง มือของคุณ จะต้องสัมผัสกับตัวรถตลอดเวลา และเมื่อคุณลงมาจากรถแล้ว ให้คุณตรวจสอบสภาพแป้น fifth wheel ว่าไม่ชำรุดและอยู่ในตำแหน่งพร้อมต่อพ่วง ตรวจสอบว่าฐาน kingpin มีจาระบีทาอย่างเพียงพอ ถอดตะขอล็อกออกหากเป็นรุ่นที่มีตะขอล็อก แล้วดึงด้ามคันโยกเพื่อปลดล็อก fifth wheel ตรวจสอบว่าช่องนำร่องสลัก kingpin ไม่มีสิ่งกีดขวางและปากนกแก้วกับสลักลิ่มเปิดเต็มที่ จำไว้นะคะ คุณจะต้องไม่พ่วงต่อหากปากนกแก้วกับสลักลิ่มอยู่ในตำแหน่งปิด ตรวจสอบสภาพพื้นที่ที่เท้าช้างตั้งอยู่ ต้องตั้งอยู่บนพื้นที่เรียบและเท้าช้างทั้งสองข้างไม่เอียง และตรวจสอบแผ่นรองเทรลเลอร์ให้อยู่ต่ำกว่าแป้น fifth wheel เล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว นำหมอนหนุนล้อไปรองล้อของหางเทรลเลอร์ เมื่อคุณตรวจสอบตามขั้นตอนนี้ครบทุกขั้นตอนแล้ว คุณก็สามารถกลับไปขึ้นรถและขับรถถอยหลังอย่างช้าๆ จนเห็นว่าตำแหน่งของแป้น fifth wheel อยู่ใกล้กับ kingpin ให้คุณลงจากรถมาตรวจสอบว่าตำแหน่ง kingpin อยู่ตรงกับช่องนำร่อง kingpin บน fifth wheel หลังจากนั้นกลับขึ้นรถและเริ่มขับรถถอยช้าๆ ให้แป้น fifth wheel เคลื่อนที่เข้าหา kingpin หากการพ่วงต่อได้อย่างถูกต้อง คุณจะได้ยินเสียงกลไกล็อกคิงพินดังอย่างชัดเจน เมื่อคุณต่อพ่วงหัวลากเข้ากับหางเทรลเลอร์เสร็จแล้ว คุณจะต้องทดสอบการฉุดรั้ง tug test สามครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดความผิดพลาดใดๆในระบบต่อพ่วง โดยให้คุณเริ่มจากการทำการทดสอบการฉุดรั้งครั้งที่หนึ่งดังนี้ ให้คุณใส่เบรกมือหัวลากแล้วลงจากรถมาตรวจสอบ fifth wheel เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีช่องว่างระหว่างแผ่นรองเทรลเลอร์กับแป้น fifth wheel คันโยกถอยกลับโดยอัตโนมัติ และระบบล็อกขั้นที่สองเข้าตำแหน่งล็อกอย่างสมบูรณ์ ป้ายเตือนระบบล็อกการล็อกสีเหลืองอำพันต้องไม่โชว์ตั้งขึ้น และทดสอบคันโยก คันโยกต้องดึงไม่ได้ ตรวจสอบสลักล็อกและมุดใต้เทรลเลอร์ ใช้ไฟฉายส่องตรวจสอบปากนกแก้วล็อกกับคิงพิน ระบบล็อกคิงพินทำงานอย่างสมบูรณ์ คานล็อกเลื่อนออกมาสุด ใส่ตะขอล็อกถ้าเป็นรุ่นที่มี และตรวจสอบว่ากลไกล็อกอยู่ในตำแหน่งที่ล็อก หากตะขอล็อกไม่สามารถสวมใส่เข้าที่หรือคันโยกถอยกลับไม่สุด หรือเห็นป้ายเตือนระบบการล็อกไม่สมบูรณ์ สีเหลืองอำพัน ให้ยกเลิกการพ่วงต่อ และเริ่มต้นขั้นตอนการพ่วงต่อใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้ง หลังจากการตรวจสอบตามตัวข้อที่กำหนดทุกหัวข้อแล้ว คุณก็สามารถกลับไปขึ้นรถ ปลดเบรกมือหัวลาก และขับรถเดินหน้าอย่างช้าๆ เพื่อทดสอบว่ามีแรงต้าน หรือแรงฉุดรั้งของหางเทรลเลอร์ เมื่อการทดสอบการฉุดรั้งครั้งที่หนึ่งผ่าน คุณต้องลงมาจากรถมาต่อสายลมสายไฟเข้ากับหางเทรลเลอร์ และนำหมอนหนุนล้อออกจากล้อไปจัดเก็บในจุดที่กำหนด หลังจากนั้นคุณจะต้องปั่นขาช้างขึ้นให้สูงจากพื้น หนึ่งถึงสอง นิ้ว เมื่อจบขั้นตอนนี้คุณก็พร้อมแล้วที่จะทำการทดสอบการฉุดรั้งครั้งที่สอง โดยกลับขึ้นไปบนรถและขับรถเดินหน้าและถอยหลังอย่างช้าๆ ด้วยการใช้เกียร์ต่ำและเดินเครื่องเบารอบต่ำ เมื่อการทดสอบการฉุดรั้งครั้งที่สองผ่าน ให้คุณใส่เบรกมือและลงจากรถมาหมุนขาช้างขึ้นให้สุด และเดินรอบรถ จี โอ เอ แอล อย่างน้อยหนึ่งรอบ เพื่อตรวจสอบหัวลากและหางเทรลเลอร์ได้ต่อพ่วงกันอย่างสมบูรณ์ การต่อสายลมสายไฟถูกต้อง เมื่อคุณเดินตรวจสอบรอบรถเสร็จแล้ว คุณก็พร้อมที่จะทำการทดสอบการฉุดรั้งครั้งที่สาม โดยกลับขึ้นไปบนรถและขับรถเดินหน้า โดยเดินหน้าประมาณ สามถึงห้า เมตร และทำการดึง กดสวิตช์เพื่อให้เบรกหางเทรลเลอร์ทำงาน เพื่อเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของระบบเบรกหางเทรลเลอร์ เมื่อการทดสอบการฉุดรั้งครั้งที่สามผ่าน คุณก็มั่นใจได้แล้วนะคะว่ารถหัวลากและหางเทรลเลอร์ได้ถูกพ่วงต่อกันอย่างสมบูรณ์ และคุณสามารถขับรถลากหางเทรลเลอร์ไปปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย นอกจากงานต่อพ่วงหัวลากกับหางเทรลเลอร์ยังมีอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญและมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน นั่นก็คือ งานตัดหัวลากออกจากหางเทรลเลอร์ ดังนั้นเรามาเรียนรู้ขั้นตอนนี้กันนะคะ ก่อนที่จะตัดรถหัวลากออกจากหางเทรลเลอร์ คุณจะต้องตรวจสอบให้มั่นใจทุกครั้งนะคะว่าหางเทรลเลอร์จะถูกตัดบนพื้นที่มีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย เช่น พื้นคอนกรีตที่เรียบแน่น หลังจากนั้นให้คุณดึงเบรกมือของรถหัวลาก และลงจากรถนำหมอนหนุนล้อมารองล้อของหางเทรลเลอร์ และปั่นเท้าช้างลง โดยปรับมือหมุนให้อยู่ในตำแหน่งขาช้างลงเร็ว จนกระทั่งขาช้างแตะพื้น หลังจากนั้นปรับมือหมุนให้อยู่ในตำแหน่งขาช้างลงช้า และหมุนต่อ ยี่สิบห้ารอบ และตรวจสอบด้วยสายตาว่าเท้าช้างลงพร้อมกันทั้งสองข้าง มาตั้งอยู่บนพื้นเท่ากันทั้งสองข้าง เมื่อปั่นเท้าช้างลงแล้ว ให้ทำการถอดสายลมสายไฟและเก็บในจุดที่กำหนดให้เรียบร้อย ดึงคันโยกเพื่อปลดล็อกระบบกลไก และตรวจสอบซ้ำอีกครั้งด้วยสายตาว่าขาช้างต้องอยู่บนพื้นอย่างมั่นคง และสายลมสายไฟได้ถูกถอดเก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้คุณกลับขึ้นรถปลดเบรกมือ และขับรถเดินหน้าอย่างช้าๆ เพื่อให้มั่นใจว่าแป้นฟิตวิวแยกตัวออกจากสลักคิงพินอย่างนุ่มนวล เมื่อคุณตัดแยกหัวลากออกจากหางเทรลเลอร์เสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้คุณลงมาจากรถและนำหมอนหนุนล้อออกจากล้อเทรลเลอร์ ไปจัดเก็บในพื้นที่ที่กำหนด เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ก็ถือว่าคุณได้ทำงาน ตัดหัวลากออกจากหางเทรลเลอร์ได้อย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ เราขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่า งานตัดต่อหางเทรลเลอร์ในเบฟเชน ถือว่าเป็นงานที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุสูง ดังนั้นคุณจะต้องทำตามขั้นตอนการทำงานที่ระบุไว้ในเอกสารมาตรฐานการทำงานเรื่อง การตัดต่อหัวลากกับหางเทรลเลอร์อย่างเคร่งครัด และถ้าในขณะที่คุณกำลังตัดต่อหัวลากกับหางเทรลเลอร์ โดยที่คุณยังทำตามขั้นตอนการตัดต่อหางเทรลเลอร์ไม่ครบทุกขั้นตอน ซึ่งคุณอาจถูกรบกวนจากคนอื่น หรือมีอะไรบางอย่างทำให้คุณเสียสมาธิ เราขอให้คุณกลับมาตรวจสอบ ทบทวน และทำตามขั้นตอนการตัดต่อหางเทรลเลอร์ให้ครบทุกขั้นตอนค่ะ